โจมตีผู้รอดชีวิตหนึ่งคนให้ล้มคลานภายในหกสิบวิหลังจากทำให้ผู้รอดชีวิตคนหนึ่ง ล้มโดยใช้เปิร์กความกลัวการติดเชื้อ ทำเช่นนี้สองครั้ง โอเค เอ้ยโย let's go เฮ้ย โอ้ยตัวเด็ดว่ะ ไป อู้ตาดำสองคนได้เลยได้เลย อย่างนี้ได้เลยได้เลย ตาดำจะปั่นไฟหรือเปล่าตอนนี้มาดูกันดีกว่า เสรีน่า เสรีน่าไม่ต้องรีบขนาดนั้นก็ได้ปะ โอเคกันเงี้ยแตกไปแล้ว เดี๋ยวตรงนี้มีอะไรให้เล่นแล้วนะเสรีน่ามันเอาไปหมดแล้วอะ บิลแมนบิลบอย อย่ายิ เสียดาย ไปเอาต่อไม่ได้ รู้อยากได้ห้องวีปะ ไปเราลงห้องวีดีกว่า Let's go let's go Let's go Let's go Selena let's go Let's go my guy แล้วใครจะช่วยบิล <laughs> Let's go my guy บิวก็คงต้องไปเนาะเฟสสองอะ อู้เช็ค ไอ้โยว่าต่อเฟิร์ก เอาเลยเหรอ เอาเลยก็ได้ ไล่ต่อด้วย เฮ้ยอะไรนี่ hitbox เอาจริงอะ มันจะโดด โอ้ยโคบไม่ได้อีก โอเค ของจริงละ ทุบแล้วแม่งเสียแต้มเหรอ ทีธรรมดาพอ ข้างนอกสองคน หนึ่ง เลซิโก ดำเทคหน่อยไหม เดทหานะต้องใช้นะ แทงหลังหน่อยดิอยากโดนแทงหลังอะ ฮิวเพื่อนไม่ใช่เหรอวะโอ้แทงหลังอ๋อไม่ได้ฮิวด้วยโอเคจัดมาเลยพี่โอ ได้มาอีกหนึ่งหรือเปล่า คิดร้องหกสิบวิ โอ้ confirm ดีกว่าวะ ในหนึ่งนอกหนึ่งวะ โอเคเอาเช็คด้วย เช็คมี Dead Hard ใช่ไหม คุ้นเคยว่ะเช็ค ที่ที่เราคุ้นเคย โอ้ได้เลยซิลิน่ากูจะเก็บมึงไว้คนสุดท้ายได้เลย โอเค ได้เลยเซรี เสียดายว่าบิวตายแล้วเพราะไม่มีใครช่วยมันยังไงล่ะ เซรีน่ามันวิ่งไปไหนนะ อู้รอยเท้าโอ้มีคนบินขึ้นฟ้า ใครเอ่ยอยู่หลังเครื่องปั่นไฟ มึงนี่เอง แทงหลังก็ใช้ไปแล้วโอ้ไม่นะ โอ้ทำไงกันดีเนี่ย อู้ ไหนดูสิเราเจออะไร ขอได้ไหมไม้บ้านเล็กอะ โอเค แต่มันคงต้องไปวะ จะเลี้ยงมันไว้ดีเปล่าวะ อาจจะต้องเลี้ยงแล้วเนี่ย อุ้ยไม้สามแผ่นดูดิว่ามันจะเล่นได้นานแค่ไหนอะ เดทฮาร์ดก็มีใช่ปะล่ะ เก็บไว้เออเก็บไว้กันแหละ ต้องเอาปัดลัดเดินตีมันดีกว่า เลสิโก เลสิโก แตก แตก เราเครื่องปั่นเสร็จเราค่อยไปดีกว่าวะให้อีกหนึ่งเครื่องไป ลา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  อู้ หูตูดใครวะเมื่อกี้ ตูดใครเอ่ย มูตูดใครเอ่ยซาลีน่านี่เอง เจ๊กตูดใครวะเมื่อกี้มึงเห็นปะเจ๊เห็นปะเจ๊เห็นปะ <laughs> ตูดใครวะค่อยๆเดินมาเนี่ยหาหารูนอยู่ใช่ไหมล่ะ หารูนอยู่ใช่ไหมล่ะ โอเคเสร็จหน้าลุกแล้วเลี้ยงเฟสมันก่อนดีกว่าวะ เกมไวดีวะอืม อุ้ยเลือดเต็มเลย <laughs> ยิงกันอยู่ตรงไหนโอ้ ใครยังไม่โดนแขวน ซีน่าจะตายแล้ว เจ๊กเหรอ เจ๊กไม่เข้าเฟสแรกไม่ไม่ใช่ รีไวหรือเปล่า โอ้ เหลือสองคนจะกลายเป็นเกม Hide and Seek แล้วดิโอเค ได้อยู่ เงียบจังเลยไม่มีใครออกมาให้ฮะโอ้ยดึงกันแล้วด้วย โอเคให้เวลา reset กันไป น้ำมันเต็มถังพร้อมขี่ let's go บึ้นบึ้น ไป เอาแล้วสิบล้อวิ่งมาแล้วเฮ้ยอะไรอะ อะไรอะ หลอน เอ้ยเอ้ยเอ้ยโยโยโย what the fuck โอ้เดี๋ยวมันจะกลายเป็นเกม Hide and Seek ก็ดิ อู้ Let's go <laughs> มาหน่อยดิมาหน่อยดิ กูว่าแล้วต้องอยู่ตรงนี้ โอ้โห ไปไหนอะ จะไปไหนอะ ไปไหนอะ จะไปไหนอะ จะไปไหน พี่ไปจะไปไหน คุยกันก่อนจะไปไหน จะไปไหนคุยกันก่อนจะไปไหนหืม หืม เซเลน่าปล่อยไว้ตัวท้ายเลยเว้ย ไอ้เปรตเอ้ย ปล่อยพี่เข้าไปปล่อยพี่เข้าไป หาเจ๊คุงด้วยเจ๊คุงอยู่ไหนวะ เจ๊คุงคานออกนอกแมปไปหรือยังอะ ไหนเจ๊คุงอะฮัลโหลเจ๊ฮัลโหลเจ๊ เจ๊อยู่เปล่าเจ๊ โอ้ยฮัลโหลอยู่ด้วยวะ ไอ้เจ๊ฮัลโหลทำอะไรวะ เฮ้ยมีคนยังได้อีกเฟสหนึ่งอะเจ๊กเหรอ เจ๊กเหรอดิเล่นเปล่าแต้มไปเจ๊กเอาเอาเอาแต้มไปแล้วก็ skill check บนเสานะ เสรีน่า เสรีน่าอยู่ไหนเอ่ย หาเสรีน่ากันดีกว่า เสรีน่าไปไหนแล้วนะ เสรีน่าไปบ้านเล็กหรือเปล่า ไหนดูสิ ไม่มีเว้ย เสรีน่าเข้าบ้านใหญ่เปล่า เอออยู่เป็นเพื่อนเจ๊กมันก่อนเจ๊กมันเหงาน่ะอยู่เป็นสาวคนเดียว แหม ไปข้างบนกันดีกว่าไป อุ้ยอยู่ข้างบนจริงๆด้วยแหละไม่ต้องลงไอเวนมานี่ อยู่ข้างบนจริงๆด้วยเลย ไปหาบิวกันดีกว่า บิวคือใครวะในเกมนะ เฮ้ย อยู่ข้างบนจริงๆด้วยแหละ โอ้โหก็ติดอะไรเนี่ย เขาติดอะไรนี่ อ๋อ ฮัลโหล หัวติดอะไรนี่ หัวติดอะไรนี่ ไหนเสร็จเปล่าอ่ะ เสร็จเปล่าอ่ะจะไปเหลืออะไรอ่ะ อุ้ยแต้มสามแสนสามแสนสี่แล้วนะสามแสนเก้า จะไปเหลืออะไรอ่ะ จีจีเข้าไป โอเค รับ quest ดีกว่า ไหนสิ อืมเสร็จหมดแล้วนี่หว่า โอเคเจอกัน จุ๊บจุ๊บ เอามีคนโลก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  มันไม่บิงเหรอ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
<laughs> ก็กูเจ๋งอ่ะเอาไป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 